สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิพย์คนเดิมสำหรับ EP นี้มาแล้วนะครับ ตัวเลขชุดที่หลายๆท่านรอคอยนะครับแอดรัชนกมีโชคในชุดจับคู่ล่างนะครับ หลังจากเข้าติดต่อกันหลายงวดนะครับสำหรับแอดรัชนก รวมถึงแม่น้ำหนึ่งนะครับ ในงวดที่ผ่านมาสอบผ่านที่ 0978 นะครับ แล้วก็ใบฟ้าจันกรก็มาแล้วเช่นกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับหลังจากช่วงเช้านะครับแอดรัชนกปล่อยเลขดับล่างนะครับ ดับล่างการันตีว่าดับนะครับ1 2 5 6 7 8 อันนี้ดับล่างนะครับ ช่วงเย็นนะครับแอดรัชนกได้ปล่อยชุดเลขคู่ที่หลายๆท่านรอคอยนะครับ นั่นก็คือชุดคู่ล่างนะครับ ชุดคู่ล่างงวดนี้แอดรัชนกจับมาที่ 9404 9303 โดยเน้นไปที่ 94 กับ 04 นะครับ เน้น 2 หางนะครับ อาจารย์ชมพู่ฝากแนวทางที่วิ่งบน 9 กับ 6 จับคู่ที่ 67 69 68 97 99 98 วิ่งล่าง 1 มี 17 18 แล้วก็ 19 เป็นแนวทางนะครับสำหรับแนวทางจากฝั่งของอาจารย์ชมพู่นะครับ เลขปูเทพนะครับให้มาเม็ดเดียวหางเดียว 597 จับคู่ 2 ตัวเป็น 95 กับ 97 เป็นชุดเด่นนะครับ แล้วก็ชุดกันชุดรองก็จะเป็น 57 นะครับ อีกหนึ่งใบเป็นของแม่สารคามนะครับ เลขฝันยายมาเขียนให้ 902 นะครับ จับคู่ 90 92 02 อายุยาย 106 ปีนะครับ ชุดกัน 602 แอดทอนนะครับมีเลขจับคู่ล่าง 4 ชุดนะครับงวดล่าสุดได้ 87 นะครับงวดนี้วางแนวทางที่ 67 61 87 81 ส่วนเลขเด่นสายรูดงวดล่าสุดจับ 8 ได้ 87 นะครับงวดนี้จับล่าง 0 นะครับก็อาจจะเป็นคนละสูตรกันนะครับ มีทางแอดทอนพารวยนี่ก็จะมีหลายสูตรหลายตำรานะครับ ตำราที่จับคู่นี่ก็ตัวเด่น 6 8 7 1 ใน เลขชุดล่างนะครับ มาดูกันที่ใบฟ้าอาจารย์กรนะครับใบฟ้าอาจารย์กรงวดนี้ มาแล้วนะครับงวดล่าสุดอาจจะหลุดไปนะครับสำหรับอาจารย์กร ช่วงนี้ใบฟ้าสูตรก็อาจจะยังไม่นิ่งนะครับ มีหลุดติดกัน 2-3 งวดเหมือนกันนะครับ1 มิถุนายนนะครับแนวทางจากอาจารย์กรวางแนวทางที่875 985 579นะครับแล้วก็ชุด2ตัวก็จะเป็น75 76 79 85 86แล้วก็89นะครับ ขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับไม่ว่าจะเป็น อาจารย์ไหนสำนักไหนนะครับ ทุกๆอาจารย์นะครับอาจารย์กรกาฬสินธุ์มาต่อกันที่แอดแม่น้ำหนึ่งนะครับ แม่น้ำหนึ่งงวดล่าสุดกลับมาปังนะครับหลังจากที่ ก่อนหน้านั้นอาจจะหลุดไป 2-3 งวดนะครับกลับมาปังอีกงวดหนึ่งนะครับได้09กับ78นะครับ งวดนี้วางแนวทางเลขชุดวิน4ตัวคือ6089นะครับเลขชุดวินนะครับ6089แล้วก็จับคู่มาให้นะครับเน้นหางเดียว เน้นชุดเด่นนะครับที่86กับ89นะครับแล้วก็จับคู่ที่06 90 69กับ80นะครับ การันตีว่า0มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแม่น้ำหนึ่ง519นะครับ ใครที่ตามแนวทางนะครับก็นำไปพิจารณาต่อนะครับเลขชุดคู่วิน6089นะครับ6089จับคู่86 89 06 90 69แล้วก็80มาดูแนวทางเลขขนมไทยของแอดเบสพารวยนะครับ จัดหนักๆเม็ดเดียวนะครับ18ชุดเน้นอีก2หางคือ17กับ19นะครับกันเบิ้ล1177นะครับ แอดเบสพารวยฟันล่างนะครับชุดนี้ใบนี้นะครับ อีกหนึ่งใบเป็นของแอดใต้ฟ้าซึ่งเป็นทีมงานของแอดรัชนกไฮเปอร์นะครับ จับคู่ชุด3ตัวนะครับ612 615 616 617 618 812 815 816 817 818นะครับ มังกรเมรัยนะครับจับล่าง ชุดเด่นชุดเน้นงบน้อยจัดไปที่94กับ97นะครับงวดนี้ ก่อนหน้านั้นก็จะให้แนวทาง หน่วยล่างเลขวิ่งนะครับสายวิ่งหวยสัญจรนะครับก็จะเด่น 9 5 4มีหลายๆท่านถามถึงบ้านไผ่เมืองพลนะครับมีกี่ใบ นะ ถ้าดูจากตรงนี้ก็มีหลุดออกมา2ใบนะครับ ใบด้านขวาเป็นสำนักที่เชฟตามอยู่แล้วก็ได้โชคมา2มีได้โชค2ตัวล่างมา3งวดติดต่อนะครับ งวดก่อน06ตรงๆงวดล่าสุดก็87ตรงๆนะครับสำหรับใบขวานะ ส่วนใบซ้ายนะที่มีหลุดออกมาล่าสุดวันนี้เองนะครับเป็น2 4 3 4 6 4 7 4 2 5 3 5 6 5 7 5นะครับ ก็ งวดที่แล้วเชฟไม่เห็นนะครับจากสำนัก ล่าสุด อาจารย์ต้อยนะครับเด่นล่างงวดนี้8 9 8 2 8 3 9 3 9 2นะครับเลขในตาราง มี8มี9มี3มี2นะครับ เลขอาจารย์ต้อยนะครับ ล่าง8 9 8 2 8 3แอดเอื้อลาเม็ดเดียวชุดเน้นงบน้อยนะครับบนเม็ดเดียว2 5 8 5 8ล่าง38นะครับ ก็นำไปพิจารณาต่อนะครับช่วงนี้แอดเอลาอาจจะหลุดติดต่อกันหลายงวดอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างสูตรยังไม่เข้าที่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า EP หน้าครับสำหรับ EP นี้สวัสดีทุกท่านครับ